สตูลคนสวยเปลี่ยนชุดอีกแล้วค่ะ เปลี่ยนชุดอีกแล้ว ชุดนี้ก็ใหญ่อยู่ค่ะสำหรับสตูล ใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ใส่สบายๆสำหรับนางค่ะ หอมกันหอมกันอุ้ยสตังหอมเรา หอมกันกับสตังนะคะสตูลน้อยของเรา อะรักกันรักกัน จริงๆชุดของสตังก็มีลายเดียวกันสีเดียวกันนะคะแต่เป็นของผู้ชาย แต่ว่าปัญหาคือสตังเนี่ยใส่ไม่ได้ สตังเขาจะไม่ยอมใส่เลยค่ะ เป็นอะไรที่ใส่ยากมากๆก็เลยไม่บังคับเขาค่ะสำหรับสตัง ดูสตูลเสื้อมันตัวใหญ่ไปนะลูกนะ เสื้อมันตัวใหญ่ไป คนสวยใส่ตัวไหนก็สวยค่ะ เดี๋ยวแม่ถอดเสื้อให้ลูกเดี๋ยวแม่ถอดเสื้อให้ เดี๋ยวปั้มกับสตังไม่ถนัดเดี๋ยวแม่ถอดเสื้อให้ อืม สู้กันไปสู้กันมาวิ่งไปกินดีกว่า แม่ถอดเสื้อให้แล้วค่ะ ส่วนคนนี้ก็ทองไพลิน ทองไพลินคนสวยของเราใส่ชุดสวยเหมือนเดิมทองไพลิน แม่ทองมาขยับมานี่ละ ขยับมาใกล้ๆแม่ละแม่ทองมา แม่ทองมาใส่ชุดสวยมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขาจะเต็มเนาะ เขาจะเต็มเต็งขอสตูลกินก่อนนะแม่นะ ขอสตูลกินก่อนเดี๋ยวจะมาสู้กับสตางค์ต่อ สตางค์ออมแรงให้ดีๆนะเดี๋ยวเรามาสู้สตางค์นะ เนี่ยค่ะสตางค์ มาละดูสิ ดูสิดูสิ จะทำยังไงกัน อันนี้คือสายฟ้ากับทองอินนะคะ สายฟ้ากับทองอินเสื้อสีฟ้านี่จะเป็นทองอิน ส่วนเสื้อสีบานเย็นจะเป็นสายฟ้าค่ะ สองหนุ่มสองหนุ่มรุ่นเล็กของเรา อย่าแกล้งน้องนะลูก ให้ดูคนสวยทั้งหลายนะคะ สาวลำวงของเรา แม่ให้แม่ให้กำลังใจ แม่ให้รางวัลด้วยการกินขนมค่ะขนมเลีย สาวลำวงน้อยทองอุไรทองไพลิน แล้วก็สตูลสตูลกินเยอะกว่าใครอีกแล้ว ทองเต็มเอ๊ะเล่นกันไกลไม่ได้ไงลูก หืม พี่ทองหยิบ คนสวยสตูลกินเสร็จก็ขอแต่งตัวก่อน หลายชุดแล้วค่ะวันนี้ สาวรำวงของเราทั้งหลายน่ารักมากๆเลยค่ะ เด็กๆใส่ชุดกัน ถ้าอากาศร้อนเราก็ไม่มีโอกาสได้ใส่นะลูกนะ พออากาศเย็นเราก็ต้องใส่ ใส่ชุดสวยๆก่อน เด็กๆใส่ชุดสวยๆ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นก็เจริญหูเจริญตาค่ะ เห็นเด็กๆใส่ชุดสวยๆก็สดชื่นตาดี เนี่ยค่ะ สตูลทำอะไรอะลูก ฮะ นอนเฝ้าซองขนมเลียเลย ดูนะคะ ลูกหลานใครชอบมากๆ สตูลเนี่ย สามสาวของเราค่ะ สามสาวของเราโชว์ตัว ดูนะคะ ใครจะสวยกว่ากัน แต่สำหรับแม่กิ่งแล้วสวยทุกคนค่ะ ลูกๆสวยทุกคน น่ารักทั้งนั้นเลย เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าสตูลเงยหน้ามองอะไร สตูลเงยหน้ามองซองขนมเลียนะคะ พอดีแม่กิ่งหลอกล่อด้วยขนมเลีย ให้น้องเงยหน้า เงยหน้าเก็บภาพสวยๆให้กับพ่อพ่อแม่แม่ได้ เอฟ ซี ได้เห็นน้องค่ะ ความสวยความน่ารักของสตูลมีให้เห็นตลอด แล้วก็ ภาพข้างหลังของสตูลก็เนี่ยค่ะ กุมารน้อย ตื่นแล้วสองเหลือสองค่ะ ตื่นแล้วสองเหลือสองคน ดูนอนกันพุงป่องทุกคน ส่วนคู่นี้ตื่นมาก็มาอ้อนพี่สายฟ้า เมื่อกี้พี่สายฟ้าหลับ พี่สายฟ้าก็ตื่น ตื่นมาน้องมุดนมเลย นี่สายพี่สายฟ้านะลูก ไม่ใช่แม่หนูนะ ไม่ใช่แม่สายลุงนะลูก สงสัยคงหิวนมคิดว่าแม่ค่ะ พี่สายฟ้าก็งัวเงียงัวเงีย นอนน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะเด็กๆ คนสวยพี่ทองทวี แต่ตอนนี้สตูลไม่สนอะไรค่ะ สตูลสนแต่ซองขนมเลียอย่างเดียว ทั้งๆที่ให้กินแล้วนะคะ ให้กินขนมแล้ว กินมากกว่าใครด้วย พอแล้วลูก กินเยอะไม่ได้แล้วนะ พอแล้วนะ สายฟ้าตื่นยังลูก ฮะ ยังไม่ตื่นดีค่ะ ดูท่าทาง ดูยังงัวเงียงัวเงียอยู่ สายลุง ลูกหิวนมแล้วลูก ฮะ ลูกหิวนมแล้ว สายลุงไปเที่ยวไหนมา ดูแล้วน่าจะไปเที่ยวข้างบนมาค่ะ เพราะว่าเห็นไป ไปเล่น เอ่อ หน้าต่าง หน้าต่างมุ้งลวด เดี๋ยวนี้เริ่มออกแล้วนะคะ เริ่มออกมาสู้คนมากขึ้นสายลุง <laughs> ทองเพิ่มใส่สักชุดไหมลูก เอาไหม ฮะ ทำเป็นเย็บเย็บทองเต็มน่ะ ทองเพิ่มใส่ไหม ดูซิแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะสตูลค่ะ คนสวยของเรา คนสวยประจำบ้าน ดูความน่ารักของสตูลกับสายฟ้านะคะ ตอนแรกสตูลนั่งอยู่คนเดียว ทีนี้สายฟ้า สายฟ้าเดินเข้ามานั่งกับสตูลค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ สาวน้อยตาโตของเรา ส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะลูกนะ ส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะลูกนะ หนูขอบคุณที่รักและเอ็นดูหนูนะคะ สตูลขอบคุณที่รักและเอ็นดูสตูลค่ะ นะคะ ตื่นแล้วเหรอลูก ฮะ ฮะ สองคนตื่นแล้วเหรอ ดูนะคะ เพิ่งจะงัวเงียงัวเงียตื่น อู้ยังไม่ตื่นดีเลยแม่ ยังง่วงอยู่ หนูยังง่วงอยู่แต่หนูโดนแกล้ง คนหนึ่งยังไม่ค่อยอยากจะตื่นแต่แกล้งกันค่ะ ก็เลยต้องตื่นตามกัน กุมารน้อยของเรา ดูตื่นมาก็เนี่ยค่ะ ปั้มกันเบาๆนะลูก พี่ทองหยอด พี่ทองหยอดคึกคักคึกคักค่ะ คึกคักอยู่คนเดียวเขา คนเดียวก็เล่นสนุกได้เหรอลูกหืม เออดูซิดูซิ ทองมีค่ะ สายฟ้า จะใส่หมวกให้ลูกค่ะแต่ไม่ยอมใส่ สตูลบอกว่าถ้า เห็นสตูลใส่ได้ทำแต่ให้สตูลใส่อยู่คนเดียวใช่ไหมลูกฮะ อันไหนคนสวยมาเร็วใส่หมวกหน่อยเร็ว ใส่หมวกหน่อยไหมฮะ ไม่ยอมให้ใส่นะคะ เอ้า แล้วนอนทำท่าอะไรอะน่ะ ฮะ น่าจะมุดหาซองขนมเลียค่ะ เอาน้องช่วยน้องช่วย ให้น้องช่วยลูกให้น้องช่วย ช่วยกันช่วยกัน <laughs> ดูท่า <laughs> ดูท่าสตูลนะคะมุดมุดหัวเข้าไป ความพยายามมีสูง ได้ไหมลูกไม่ได้เลย อ๋อไม่ได้เลยดูนะคะนั่งคู่กันน่ารักมากมายเลยเด็กน้อย สตูลกับน้อง เป็นอะไรที่น่าเอ็นดูจริงๆค่ะ ชุดไหลหลุดแล้วลูก ฮะ มุดทีชุดไหลหลุดเลย มุดทีชุดไหลหลุดเลยลูกมานะแม่ใส่ให้ใหม่เอาไหม หืม ดูนะคะ ส่วนทางนี้พี่ถุงทองกับน้องก็แกล้งกันอยู่ แกล้งกันเสียงดัง น่ารักไปไหม นะสองเช้าเนี่ยสองเช้าของแม่เนี่ย น่ารักสุดๆเลย ทองอ้นทองจันทองหยดค่ะ สามสาวของเรา